สวัสดีครับคุณผู้ชม ก็วันนี้ก็มากรีดยางหลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ ก็ฝนหยุดละ แต่ว่ายังครึมๆอยู่นะ ยังมืดครึมอยู่ ยังไม่มี ยังไม่มีแดดนะครับ ก็ยังครึมๆอยู่ ก็วันนี้ มากรีดยางอ่ามีดห้านะครับ โซนโซนบันดอย โซนบันได แต่โซนสวนส้มยังอยู่มีดสามอยู่เลย ก็วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ เทคนิคการกรีดให้หน้าเรียบนะครับ ให้หน้ายางมันเรียบ ก็อาจจะพูดติดขัดนิดนึง <laughs> ก็เดี๋ยวให้ดูว่าว่ามันเรียบยังไงนะครับ นี่ ในกล้องอาจจะมืดๆนะ เดี๋ยวผมปรับแสงให้ นี่ครับ ก็จะหน้าเรียบๆแบบนี้ แสงเยอะไป เอาธรรมดาดีกว่านี่ครับ บางคนกรีดนะครับ มันจะเป็นเส้นนะครับ เหมือนมันจะไม่เรียบแบบนี้ มันเหมือนกับเป็นเส้นเวลาเราจิก เรากรีดมา อ่า ที่มันสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะว่า อ่า เวลากรีดนะครับ เขา ไม่ได้เอา เดี๋ยวมันเบลอนะฮะ เอาตัวหลังนะครับ เนี่ย คมมีดด้านในนะครับ เบียด เบียดกันหน้ายางนะครับ คือเขาเอียงแบบนี้ มันก็เลยเป็นเส้นนะครับ เอียง ลักษณะมีดมันจะอยู่แบบนี้ นี่ครับ มันก็เลยเป็นเส้น ไม่แน่ ไม่ได้แนบแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้หน้าไม่ ไม่เรียบนะครับ การจะกรีดให้หน้าเรียบแล้วก็ อันนี้ผมไม่ได้มาสอนนะ ผมแค่บอกเทคนิค เพราะว่าผมดูจากหลายๆช่องหลายๆสวนๆแล้วนะครับ คือเขากรีด กรีดแล้วมันเป็นเส้น มันดู ผมว่ามัน มันดูไม่สวยนะครับ ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปว่าเขามากรีดไม่ ไม่สวยนะ แต่ว่า มัน คือเสียดายครับ ดูแล้วผมเสียดาย คือว่ามัน มันมีท่อน้ำยางอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงที่เป็น มันเป็นเส้นๆน่ะ เวลาเรากรีดแล้วมันหน้าไม่เรียบอ่ะ มันยังมีท่อน้ำยางอยู่ อยู่ด้านในไอ้ตรงเส้นที่เราไม่กรีดนะครับ ถ้าเรากรีดเบียดแบบเนี้ย มันจะทำให้ อ่า เบียดท่อน้ำยางได้ถึงท่อน้ำยางมากกว่ากันนะครับ กว่า มากกว่าการเอียงมีดกรีดแบบนั้นนะครับ นี่ดู ดูน้ำยางไหลดีนะ ดูต้นต่อไปครับ นี่ต้นใหญ่ ผมก็ไม่ได้ว่าผมกรีดสวยนะ แต่ว่าแค่มาบอกเทคนิค สำหรับมือใหม่ เพราะผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกัน ที่พูดไปหลายๆคลิปแล้วว่าผมก็มือใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวต้องขออนุญาตลอกก่อน เพื่อ ที่จะให้ดูชัดๆนะครับ คือเวลาเราเราจิกนะครับ เนี่ยครับ อย่าง อย่างข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นเส้นแบบเนี้ย ไอ้ข้างหน้าเป็นเส้นไม่ว่ากันครับ เพราะว่าเราเวลาเราจิกมันก็จะเป็นเส้นอยู่แล้ว แต่ไอ้ อ่าเห็นเห็นหลายส่วนนะครับ จิกเป็นเส้นแบบนี้แล้วก็เอียง เอียงมีดนะครับ เอียงกรีดมาตลอดเลย มันก็เลยทำให้ ไอ้เส้นตรงเนี้ย อย่างสมมุติเส้นเส้นเนี้ย เส้นนะครับ อยู่ด้านบนเนี้ยมันกรีดไม่โดนไม่ถึงเส้นเอ้ยไม่ถึงหน้ายาง มันก็จะเสีย เสียหน้าไปเปล่าๆนะครับ อันนี้สำหรับความคิดผมนะนี่ครับ ก็คือจิก จิกจิกให้ถึงปุ๊บแล้วก็เบียดมาเลยครับกรีดเบียดมาเลย ก็อาจจะไม่ถนัดเนาะ ขอเอียงครับ เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับแล้วก็จะเบียดเบียดท่อน้ำยางนี่เลย อันนี้เบียดเกือบถึงเกือบถึงเนื้อไม้เลยครับเนี่ย มันไม่ถนัดนะถ่ายแล้วก็กรีดคนเดียว นี่ครับ ฝนตกบ่อยครับหน้าดำ นี่ครับมันจะเรียบแบบนี้เลยเวลาเวลา เขาสร้างเนื้อไม้มาใหม่เห็นไหมครับ มันก็จะเรียบแบบนี้มันก็จะดูสวยนะครับ ของบางส่วนก็จะเป็นเส้นเส้นเส้น ไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่ครับ ที่เห็นในในคลิปอะ มันก็บางอยู่นะครับ น้ำยาง อ่ายางได้น้ำฝน ไหลดี ก็คลิปนี้ก็มาพูดประมาณนี้ครับพูดเกี่ยวกับการกรีดยังไงให้หน้าเรียบนะครับ หน้า หน้าจะเรียบจะสวย มันดูแล้วมันจะสวยครับ ถ้าเป็นเส้นถามว่าสวยมันเขาก็ไม่ได้กรีดเข้านะบางส่วนผมก็เห็นว่าเขาก็ไม่ได้กรีดเข้าเนื้อไม้นะครับแต่ว่ามันเป็นเส้นมันเป็นเส้นอย่างเงี้ย พอผมเห็นแล้วผมเสียดายไม่ใช่อะไรครับ ไม่ได้ไป อ่าบูลลี่ไปติอะไรของเขาหรอกครับก็แค่เสียดายแค่นั้นแหละความรู้สึก ผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันผมก็กรีดยางมาแค่ปีปีกว่าเองครับผมเริ่มกรีดเมื่อเมษาหกสี่ปีที่แล้วนี่เอง อันนี้ก็เพิ่งกลับมาทำของตัวเอง ผมก็ ดูจากการกรีดของหลายๆคนด้วยครับผมก็เอามา ประยุกต์ใช้กับตัวเองผมก็ทำให้ผมกรีดคล่องขึ้นแล้วก็ ไม่เข้าเนื้อไม้นะครับ เนี่ยจะสังเกตได้ว่าผมกรีดมา จะไม่เข้าเลยนะครับ ถามว่ามีเข้าบ้างไหมก็มีนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่เข้าเลย ก็มีไม่ได้เทพจนถึงกับว่าไม่เข้านะครับ ที่ผมพูดแบบนี้ก็ผมก็พูดดักเอพูดดัก ดักเอพวกที่แบบว่าชอบมาวิจารณ์คนอื่นนะครับว่าทำเป็นสอนคนอื่นอะไรเงี้ยผมไม่ได้สอนนะหลายๆช่องที่เขาทำเขาก็ไม่ได้สอนหรอกครับเขาก็แค่บอกเทคนิค ว่ากรีดยังไงให้มันง่ายให้มัน ให้มันถูกวิธีแค่นั้นแหละครับ แต่พูดว่าสอนเลยก็ไม่ใช่นะครับ ก็ห้าสิบห้าสิบนะสอนกับบอกไม่ไม่ไม่เหมือนกันนะ นี่ครับ ถ้าเรากรีดเบียด มันก็จะน้ำยางไอ้น้ำยางก็จะไหลดีแบบนี้แหละครับ แล้วหน้ายางเราก็จะสวยนะมันก็จะไม่เป็นเส้นนะ ครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมก็มาบอกเทคนิคการกรีดยังไงให้หน้าเรียบสำหรับมือใหม่นะ เพราะผมก็ถือว่าผมก็มือใหม่ผมไม่ได้เทพอะไรนะ ก็ถ้าจะว่ากันก็ว่าได้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้โกรธเคืองอะไรครับแค่พูดดักเอาไว้ พวกที่ชอบวิจารณ์คนอื่นนะวิจารณ์แต่ว่าตัวเอง ทำไม่เป็นมั่งเนี่ยก็แบบชอบมาวิจารณ์คนอื่นไปทั่วพวกนี้ ผมก็ไม่ได้ใส่ใจครับไม่ได้เอามาใส่หัวอะไรนะครับแต่ผมยังไม่เคยโดนนะ ผมยังไม่เคยโดนแต่ผมไปอ่านจากหลายๆช่องอะหลายๆหลายๆคอมเมนต์จากช่องอื่นนะครับ ที่พวกพี่ๆน้าๆเขาโดนนะครับ ผมนี่ อยากจะเม้นอยากจะเม้นพูดเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องของเรานะ แต่เห็นแล้วมันก็อดไม่ได้ครับเรา คนกรีดยาง บางคนเขาก็มีเทคนิคของเขาแตกต่างกันไปนะครับส่วนของผมก็มือใหม่ผมก็มีเทคนิคของผมแบบนี้ผมก็ฟูมฟักลักจำมาจากคนอื่นบ้าง แล้วตัวเองก็กรีดเป็นใหม่ๆอย่างเงี้ยผมก็เอามา adapt ใช้กับตัวเองนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ ก็ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับเดี๋ยวผมต้องขอตัวไปกรีดให้เสร็จก่อนเพราะว่าไม่แน่ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่านะก็อาจจะพูดไวนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยสวัสดีครับ